ที่ห้องประชุมชั้น 4 อาคารอำนวยการ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายวีรพันธ์ ดีอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุมติดตามความคืบหน้าการเตรียมความพร้อม การจัดกิจกรรม 5 ธันวามหาราช จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี 2563 โดยมีพลเอกสกล สัจจนิตย์ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะรองประธานกรรมการคนที่ 1 พร้อมด้วย นายปรีชา บัววิรัตน์เลิศ นายจิรชัย มูลทองร่วย สมาชิกวุฒิสภา และส่วนราชการในจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมประชุม โดยกำหนดจัดกิจกรรม 5 ธันวามหาราช ขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 5 ธันวาคม 2563 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี เทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจ ความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน